สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวชั้นวางนะครับรับน้ำหนักได้ชั้นละสองร้อยกิโลนะครับ เวลาแพ็คส่งไปก็จะมีนี่ครับ อันนี้หนึ่งเซตนะครับ มันจะเป็นน็อคดาวน์ก็คือไม่มีน็อตไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้หนึ่งเซตนะครับ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นขานะครับ ส่วนที่น่าจะเป็นฐานหรือเปล่ายังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับก็มีสามชิ้นนะครับเวลาส่งไปนะเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับมันมีสามชิ้นนะครับเดี๋ยวขอแกะไอ้ตัวนี้ก่อนครับเดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ แกะออกมาอันนี้ก็น่าจะเป็นฐานรองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อตัวขาตั้งกันนะครับดูกันไปทีละขั้นนะครับ ต่อตัวขาตั้งสดไปด้วยกันเลยนะครับเพราะว่าก็เพิ่งจะเคยทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็คงจะเอาอันนี้ต่อกับตัวขาตั้งนะครับ วิธีการประกอบก็ไม่ยากครับลองดูตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ฝั่งเนี้ยครับ จะต้องหันลงล่างนะครับหันลงล่างอ่ะเอาไปประกอบกับตรงนู้นที่แค่วางลงเฉยๆชั้นไหนก็ได้อันนี้ตรงกลางนี่ครับวางลงเฉยๆวางลงกับช่องนะครับตรงนี้ช่องมันอยู่ตรงนี้ครับ ช่องมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับก็คือเดือยที่มันยาวเนี่ยจะต้องอยู่ด้านล่างนะครับวางลงเฉยๆแนบแนบไปกับเหล็กเห็นไหมครับแนบไปกับเหล็กแล้วก็กดลงเฉยๆแค่นี้ครับอ่าแล้วดูฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะครับนี่ครับไม่ได้กดให้สนิทนิดนึงแนบไปกับตัวเหล็กแล้วกดลงเฉยๆครับนี่อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับก็วางไปเฉยๆทั้งบนทั้งล่างทั้งสองข้างนะครับ วางก็ปรับระดับชั้นเอาเองเห็นไหมครับปรับระดับชั้นเอาเองนะครับก็วางลงไปเฉยๆวางไปกับรูเฉยๆนะครับ การขนส่งก็มีถลอกปอกเปิกบ้างนะนะครับมีถลอกด้วยนะครับตรงนี้ก็วางลงไปกับเหล็กเฉยๆนะครับก็คือให้เดือยตรงที่ยาวเนี่ยอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมดให้เสร็จก่อนนะครับขอประกอบทั้งหมดให้เสร็จก่อนนะก็คือตั้งเสาสองเสาขึ้นมานะครับตั้งเสาสองเสาขึ้นมาแล้วก็เอาคานวางลงโดยให้เดือยโดยให้ตรงส่วนยาวอยู่ข้างล่างนะครับแล้วแล้วก็เอาไปแนบแล้วกดลงกับตัวเสานะครับเดี๋ยวผมขอประกอบให้เสร็จก่อนนะหลังจากที่เราเลือกระดับชั้นของมันเรียบร้อยแล้วมันสามารถปรับระดับได้นะครับ มันสามารถปรับระดับได้นะครับก็คือตรงนี้ปรับขึ้นลงตามช่องนี้ได้เลยครับปรับขึ้นลงเนาะเห็นไหมครับเราก็เลือกความสูงที่เราต้องการความสูงที่เราต้องการนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็แค่เอาแผ่นแผ่นนี้ครับไปวางตามชั้นเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ นะครับอาจจะดูโยกโยกหน่อยรีบถ่ายแสงมันจะหมดนะครับเราก็เลือกชั้นเรียบร้อยแล้วนะ นะครับก็ปรับความห่างระหว่างชั้นให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาเอาแผ่นอันนี้วางกันไปนะครับ แผ่นชั้นวางนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ หากมีเดือยอย่างนี้โผล่มานะครับ ให้เอาคีม นะครับ ให้เขาเอาคีมหักออกก่อนนะครับไม่งั้นมันจะติดแล้วมันจะใส่ไม่ได้นะครับ นี่ครับตรงนี้ให้เอาคีมหักออกก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาคีมหักออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราประกอบอันนี้เสร็จหมดทั้งหมดแล้วนะครับ ประกอบเสร็จทั้งหมดนะ กะชั้นให้ถูกนะครับเอาปากกามา mark ก่อนก็ได้นะครับ แนะนำว่าให้ ประกอบจากข้างล่างขึ้นขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็เอาปากกามา mark อย่างเงี้ย ครับ mark แบ่งให้ดีตามที่เราต้องการนะครับ mark แบ่งให้ดี หลังจากที่เราใส่จนสนิทหมดแล้วนะครับทำจากข้างล่างขึ้นบนนะครับแนะนำนะครับเสร็จแล้วก็เอาแผ่นเหล็กมาวาง อ่าเดี๋ยวเรามาวางกันให้ครบนะครับใกล้เสร็จแล้ว เอามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเนาะก็เอา แผ่นเหล็กอันนี้มาวาง ง่ายๆครับไม่ยากครับก็คือหลักเกณฑ์ก็ให้ ประกอบจากล่างขึ้นบน นะครับประกอบจากล่างขึ้นบน นะครับพอประกอบเสร็จแล้ว อ่า อ่าแล้วก็ดูนะครับก็ วางให้ครบทุกชั้นนะครับเพราะทุกชั้นมันจะมี ร่องรองอยู่แล้วนะครับนี่ร่องรองนะครับ มันจะมีร่องอย่างเงี้ยสำหรับรองแผ่น แผ่นอันนี้อยู่แล้วนะครับมันจะมีร่องนะ อ่าเห็นไหมครับก็ไม่ยากนะแต่ก็ใช้เวลาพอสมควรสำหรับมือใหม่ผมก็เพิ่งลองประกอบดู นะครับอันนี้ก็ให้ลูกชายช่วย แข็งแรงทนทานดีครับประกอบง่ายไม่ต้องใช้น็อต นะครับเริ่มต้นจากข้างล่างก่อนนะครับเพราะมันจะ ดึงกันไปดึงกันมานะครับอย่าลืมนะครับให้เริ่มจากข้างล่างก่อน แล้วก็พอประกอบเสร็จแล้วก็เอาแผ่นนี้วาง อ่าแผ่นสุดท้ายครับ การขนส่งอาจจะทำให้มีรอยหน่อยนะครับเพราะว่าเขาขนส่งกันมาเยอะมาก นะครับ อ่าวางเลยครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับอ่าตอนนี้ สองกล่อง อ่าเรียบร้อยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลองวางของกันดูนะครับของผมก็เป็นกล่องประมาณ เอ สี่ นะครับ อันนี้ก็กว้างสองเมตรสูงสองเมตรแล้วก็ ลึกหกสิบเซน นะครับ เห็นเขาบอกว่าชั้นหนึ่งได้สองร้อยโลนะครับเอามาวางสิครับ อ่าเห็นไหมครับ โอ้โหมันใหญ่กว่าที่คิดครับ ใหญ่กว่าที่คิด อ่าวางไว้ที่คิดนะครับนิดนึงครับถ้าใครต้องการความแข็งแรงนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับระหว่างคานกับตัวเสา มันจะมีรูอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะ ให้เราหาซื้อน็อตนะครับ ซื้อน็อตขนาดเท่ารูพอดีนะครับผมไม่ได้บอกขนาดเนาะ ขนาดเท่ารูเนี้ยพอดีครับมาไขยึด ตรงนี้ครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงอีกทีก็ดีนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้ผม <laughs> พยายามจะยกแล้วผมไปยกเนี้ย มันหลุดออกมานะครับผมพยายามจะยกด้านใต้ แล้วมันหลุดออกมาก็คือเรามีน็อตไขตรงเนี้ย เราก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกนะครับไขน็อตตาม ตามเนี้ยครับ ไขน็อตตามเนี้ย นะครับระหว่างคานกับชั้นวาง นะครับจะทำให้เราเคลื่อนย้ายได้สะดวกขึ้น นะครับ โอเคก็แข็งแรงทนทานดีมากเราก็อาจจะต้อง modify นิดนึงก็มาดูคุณภาพโดยรวมเนาะ เหล็กผมถือว่าแข็งแรงใช้ได้นะครับเหล็ก แข็งแรงใช้ได้แล้วก็แผ่น แผ่นเหล็ก ที่วางรองนี่ก็จะมีกระดูกงูข้างล่างนะครับ มีกระดูกงูข้างล่างก็เสริมความแข็งแรงไปอีกเนาะ แต่ก็ดูยังบ้องแป้งบ้องแป้งหน่อยก็ไม่รู้สองร้อยโลจริงๆมันจะได้หรือเปล่านะครับ นะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะมีกระดูกงูข้างล่าง ส่วนเหล็กเสาเนี่ยเหล็กเสากับเหล็กคานเนี่ยผมไม่ผ่านนะครับ เหล็กเสากับเหล็กคาน นะครับผมไม่ผ่านนะเหล็กเสาเหล็กคาน นะครับด้านข้างก็เป็นประมาณนี้นะมาดูด้านข้าง หนักมากครับลองลองยกดูแล้วหนักมาก นะครับ เห็นไหมครับใช้ได้เนาะ หน้ากว้างนะครับพอดีผมถ่ายด้านข้าง อาจจะมองไม่ค่อยชัดกว้างสองเมตรนะครับ นะครับแข็งแรงทนทาน อ่าโอเคครับใครสนใจก็ ไปซื้อหากัน ผมก็ขอจบการรีวิว การประกอบชั้นวางนะครับแบบรับน้ำหนักได้ชั้นละสองร้อยกิโล กว้างสองร้อย เซน ยาวสองร้อยเซนนะสูงสองร้อยเซนแล้วก็ลึกหกสิบเซนนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ชั้นละสองร้อยกิโล แต่เพียงเท่านี้ครับเป็นน็อคดาวน์นะครับไม่ยากใช่ไหมครับสวัสดีครับ